นั่นพี่น้องการเกลียวเขาอันนี้ข้าวหวานเอาเนาะพี่น้องมันมียาครึ่งหนึ่งแล้วก็ข้าวครึ่งหนึ่งวาซิโบเกียวกับซีดายเม็ดเขาเล้วพี่น้องก็ต้องเกี่ยวเอาคือเก้าไม่เท่าพอดเนาะไม่เท่ามาเกี่ยวซอยพี่น้อง เกี ok ๊ยวข้าวยาครึ่งนึงข้าวครึ่งหนเาเอาให้หมดเอาให้หมดไม่อทำหเกนกับนักตั๊กปล้ว เราจะได้บินโยมออกมาดึงออกมาเทวดาเอ้ยเฮ้ยเที่นี่คือดาเทวดาลงมาบอกเลยชกโตเฮ้ยลงมาเลือกเด้อเราจะบินยมนี่แหละอ่ะบึ้งนี่คนพี่ว่า เขาวางประมาณนี้แหละนอนในห้องนรอัดตัวฉันเอาตัวเราไปอัดดูดานไม่มีอะไรกันเลยอ้าวเธอบารู้ยังไงรวดอ๋อยิงจมูกไปอ้าวอย่าเบื่อไปเด้กผัดเด็กผัด เกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้าพี่น้องตอนนี้ก็สี่โมงแรงแล้วพี่น้อง <c oughs> เลิกแล้วมันปวดเอวพี่น้องมันปวดเอวแหงเนาะคอนอนในไฮนาเฉลยนี่เนาะเบินแ้พี่น้องเลยเข้าว,วานเอาเนาะพี่น้องแบบสี่แหละมันมียาครึ่งหนึ่งแล้วเข้าครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องกว่าสิเกีย <c> ว <oughs> กว่าสีเกีวแล้วโอ้ยบดมือมันดีบาดแลหายหนึ่ง เกี่ยวข้างหน้าเปนข้างล่างยังอยู่เกี่ยวข้างล่างเนข้างหน้ายังอยู่พี่น้องใครจะเกี่ยวข้าววาน<ม>เป็นคือกันบ่เนาะวานเอานสบายเนาะบ่ต้องดำหน้าบ่ต้องลงกาแต่เวลาเกี่ยวที่ตีพี่น้องมันลำบากหลายเนาะฮับเพอ่์ซิแล้เนี่มันบ่แล้วใช่ไหมเนาะงา <laughs> <laughs> ปวดเอวแหงเบิงเด้อพี่น้องปวดเอวหลยหล่ <laughs> ไปแล้วพี่น้องเสร็จแล้เบิ่งทองฝาเด้อสีมงคทองฟ้าพี่น้องสีมงแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องสีมงแต่แดดยังแห้งอยู่พี่น้องเพราะว่า,าช่วงนี้แดดร้อนเนาะเห็นแต่ทองฟ้าสีฟ้าสวยงามเฮน้อพี่น้องก็หมดแล้วพี่น้องหมดแหง้งหมดเรลี่ยวหมดแรงและคร ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเรื่อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้วานเนาะตอนนี้เงินแตกเงินแนกเงินนาแหละเนาะพี่น้องเงินเต็มนาเลยพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายหลายได้ทุกท่านที่ติดตามเนาะและการรับชมช่องวานสาวลาวนะพี่น้องจึงได้กระกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจี่เด้อทุกท่านเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆสบายดีนี่พี่น้อง บมดมือ,อยังบ่แล้วซัมเพราะว่ามันเป็นเขาแบบมียานในครึ่งหนึ่งค่ะนะพี่เนอะบรรยากาศก็ดีหลายเนาะ เาการปางน้งปางได้ครับปลาหลังจากเลิกงานมาด้นาได้เ้าปนางกระต้งเาอเมเตนเตน้งางเชียประกันแต่วันบว่มนต่อมมเจากเจ็ั้นเจาเเจาจนปลาเลย่้เจา បងសានពូនកាប់ដោអឺតាតាអាកនេះដែរឆាហ៊ឺកົບໂຕໃຫຍ່អើយមេថាញ៉ែត្រប់បងបែអញហ្អាយជីឡាម៉ាធើគំព្រាយយោចកបកអូពុកមកចកនេះមេអូនហេបាងွားមេចាំពីបតមិនតាណាអីអូនជើអូនហេជួគួរបាលុអញ

มันคือมันไข่เนะคือมันไข่เนี่ยพี่น้องแดูมันตึงคนจับตืมันตึไข่อะไรเลยมันตื่มมันต่มันตื่มเขาชิมขาหนังมอนเอาไม่เอาอะไรเยอะปลาเอน่งไปเสียอะไรนะพีจ๋า ให้ <c oughs> นะเกีียวแล้วแหลวบันนีคค้ทางข้างบนนี่เขาจะเป็นน้ำรองพังเลยพี่น้อง